ครับมาทดสอบวิธีการใช้ Office Mix นะครับซึ่งเป็นตัวผสมระหว่างวิดีโอกับ PowerPoint นะครับให้อยู่ในโปรแกรมเดียวกันเป็น Add-on หรือ Add-in ของ Microsoft PowerPoint นะครับก็ ลองมาทดสอบกันดู อันนี้เป็นสไลด์ที่1นะครับแนะนำชื่อโครงการวิจัยที่ได้นำเสนอไป นะครับไปสู่โครงการ สไลด์ที่2นะครับเป็นเรื่องของสภาพปัญหาความเป็นมาของปัญหา นะครับแล้วก็ ซึ่งอันนี้พูดถึงเรื่องของแผนยุทธศาสตร์ 20 ปี แล้วก็ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 นะครับ โอเคครับ ปัญหาเนี่ยมันมาส่งผลต่อ ในเรื่องของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่มีปัญหาความไม่สงบครับซึ่งอันเนี้ยก็จะไปตรงกับแนวคิดหนึ่งที่เราต้องการแก้ไขคือการนำ Sustainable Development นะครับมาใช้คอนเซ็ปต์ในแง่ของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับคือซึ่งจะมองไปใน 3 ด้านคือสังคม สิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจนะครับด้วยแนวคิดนี้เนี่ยมันก็จะไปสอดคล้อง หรืออยู่ในกล่องเดียวกันในหลักคำสอนของศาสนาอิสลามที่พูดถึงในเรื่องของบันดาตุนตัยยิบะตุนนะครับ แล้วก็แนวคิดนี้มาจาก ในซูเราะห์ที่ 34 นะครับอายะที่ 16 นะครับ ก็ด้วยถ้าถามว่าจะเอาแนวคิดนี้มาใช้ยังไง ก็จะมีหลักชะรีอะห์อยู่ 4 6 ประการนะครับ 6 ประการที่พูดถึงก็คือ เรื่องของการทำงานเป็นทีมนะครับเรื่องของอุมมะห์เรื่องของ ฟารอตนะครับเรื่องของความรับผิดชอบ เรื่องของขีดศักยภาพที่เรียกว่าชูรอขยายศักยภาพนะครับเรื่องของดุลยภาพที่ เรื่องของวากาฟเรื่องของ ซากาตนะครับอันนี้คือภาพลองทดสอบดูนะครับผลจะเป็นยังไง หรือว่าต้องไปให้หมดโอเคนะครับลองไปสไลด์ให้ครบนะครับ เมื่อกี้ผมลองไม่ครบโอเคนี่เรื่องของวัตถุประสงค์งานวิจัยนะครับแล้วก็มาสู่กรอบวิจัยที่ใช้หลัก 6 ด้านของ ชะรีอะห์นะครับมุ่งสู่การพัฒนาเรื่องของอาชีพเศรษฐกิจการศึกษาสังคมและสุขภาพนะครับ แล้วก็ในงานวิจัยนี้ก็จะมองไปที่ 3 จังหวัดนะครับในปัตตานียะลานราธิวาสนะครับจะมองไปที่ 6 ด้านเช่นเดียวกัน นะครับใน โครงการนี้ประกอบด้วยโครงการย่อยอยู่ 1 2 3 4 5 6 โครงการนะครับแล้วก็มีผลที่ได้รับคาดว่าจะได้รับอยู่ 3 ประเด็นนะครับก็ขอบคุณครับ หมดแล้วนะครับสไลด์หมดก็